ต้นผักกูดเป็นไม้ตระกูลเดียวกับเฟิร์น กระจายอยู่ตามพื้นที่ที่มีความชุ่มชื้นในป่าทั่วทั้งประเทศไทยและประเทศอื่นๆนะคะ เมื่อเรานำต้นผักกูดมาปลูกไว้บริเวณบ้าน จัดสภาพให้มีความชุ่มชื้น ให้มีแสงแดดร่มรำไร นอกจากจะได้ทานผักสดๆแล้ว ยังเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้อีกทางหนึ่งของครอบครัวด้วยค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าจะมาเลือกต้นผักกูดต้นที่แข็งแรงให้กับเพื่อนๆที่ขอแบ่งปันกันมานะคะ และเลือกต้นสวยๆให้นะคะ ช่วงนี้ต้นผักกูดกำลังแตกต้นใหม่สวยงามทีเดียวค่ะ ต้นไหนโตเกินไปก็ต้องสับค่ะ ที่จริงถอนก็ได้ นี่ได้มาแล้วค่ะหนึ่งต้น เพื่อนๆดูสิคะ ต้นนี้แข็งแรงไหมคะ มีลูกน้อยติดมาด้วยต้นเล็กๆค่ะ นี้ต้นแข็งแรงมากค่ะ ต้นนี้เดินทางต้องตัดใบออกนะคะ เพราะว่าใบจะหักและเหี่ยวเร็วค่ะ หากเรานำไปปลูกทันที ไม่เดินทางไปไกลก็ปลูกได้ทั้งกออย่างนี้ เว้นยอดอ่อนไว้ ต้องตัดใบเหล่านี้ออกค่ะ เสียดายนะคะ แต่ไม่เป็นไรใบเขาจะแตกขึ้นมาใหม่ค่ะ ผักกูดแตกใบได้ง่ายมาก นี่ตัดออกไปอย่างนี้เลย ก็จะได้ต้นอย่างนี้นะคะ ต้นอย่างนี้แพ็คส่งเพื่อนๆ เพื่อเดินทางไกลค่ะ ยอดอ่อนอย่างนี้ไม่ต้องตัดออกนะคะ เว้นไว้ เดี๋ยวย่าต้องทำงานในสวนในแปลงนี้ค่ะ สวนผักกูดใช่ว่าจะมีแต่ต้นผักกูดนะคะ จะมีต้นอย่างอื่นด้วย เช่นต้นชะพลู ต้นชะพลูก็เป็นผักสวนครัวอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่นำมาทำอาหารได้ นี่กอนี้อยู่ตรงกับท่อน้ำเลยค่ะ เดี๋ยวย่าจะตัดกอนี้นะคะ วันนี้จะเลือกต้นสวยๆค่ะ เพราะมีผักกูดเยอะแยะมากมายนะคะ อ่า ต้องค่อยๆตัด เดี๋ยวมีดโดนท่อน้ำก็กลายเป็นงานใหญ่ขึ้นมาอีกนะคะ ต้องซ่อมท่อน้ำออกแล้วค่ะ ต้นผักกูดตัดง่าย เพราะว่ารากเขาอยู่ตื้นค่ะ รากไม่ได้ลึกนะคะ ที่จริงถอนก็ได้เหมือนย่าพูดไปแล้วนะคะ เมื่อไม่ถอนก็ต้องตัด แต่ถ้าถอนเขาจะมาทั้งยวงนะคะ ลูกเล็กลูกน้อยที่อยู่ตามปลายรากก็หลุดมาหมดเลย ก็จะใช้การตัดดีกว่าการถอนค่ะ ถอนต้นเล็กๆก็จะร่วงหล่นลงไป และเราอาจจะเหยียบนะคะ เข้าสวนมาตัดผักกูด แต่บางครั้งเจอต้นหญ้า ก็ต้องเก็บต้นหญ้าค่ะ นี่ต้นหญ้าอย่างนี้แหละค่ะ ขึ้นเยอะมากเลย และเขาก็เติบโตได้เร็วมาก ถอนง่ายมากค่ะ ตัดต้นผักกูดด้วย ถอนหญ้าไปด้วยนะคะ เหตุการณ์ตรงหน้าค่ะ หากเราเว้นไว้ต้นหญ้าจะโตได้เร็วมาก นี่แหละค่ะ ต้นหญ้าโตเร็ว อุ้ย มือถือจะล้ม เมื่อเจอต้นหญ้าต้องหยุดถอนต้นหญ้าก่อนนะคะ แล้วค่อยตัดต้นผักกูด จากที่เดิมๆว่าทำงานตรงนี้ ยี่สิบ นาที ก็กลายเป็นครึ่งชั่วโมง หรือกลายเป็นหนึ่งชั่วโมงค่ะ บริเวณนี้ก็จะมีเสียงนกธรรมชาติค่ะ หากย่าไม่มานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ยืนอยู่แถวๆบ้านก็จะยินเสียงนกร้องทั้งวันเลย ตกลงถอนหญ้าไปด้วยนะคะ ตัดผักกูดไปด้วยค่ะ อ่านี่อีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ก็ใบสวยค่ะ เสียดายหน่อยนะคะ ดึงใบออก เพราะผักกูดเดินทางไกล ใบก็จะหักค่ะ และนำไปปลูกก็จะเหี่ยวนะคะ ปลูกไปหนึ่งวันใบก็เหี่ยว ก็เป็นภาระให้ต้องเด็ดใบเหี่ยวออกจากต้นที่ปลูกใหม่ๆ สู้เราตัดเสียก่อนเดินทางดีกว่าค่ะ ต้นผักกูดรากอยู่ระดับหน้าดินนะคะ เนี่ยค่ะ รากไม่ได้ลงลึก รากเกาะติดอยู่กับพื้นดิน และกระจายไปทั่วบริเวณ นี่ดึงออกได้เลยอย่างนี้นะคะ แต่ข้อเสียของการดึงก็คือ บางครั้งจะมีต้นผักกูดเล็กๆ อยู่ที่ อยู่ที่รากรวมอยู่กับต้นแม่นะคะ ก็จะติดมาด้วย แต่ข้อดีก็คือมันง่ายสะดวก แต่ย่าก็ชอบที่จะตัดมากกว่าดึงค่ะ เพราะส่วนปลายรากก็จะมีประโยชน์หากยังอยู่ในพื้นดินตรงนี้นะคะ เพราะจะมีสปอร์หรือซอไรของผักกูดเล็กๆติดอยู่ ก็จะทำให้เราขยายพันธุ์ผักกูดได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ นี้ถอนให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าการถอนต้นผักกูดก็ไม่ยากค่ะ ก็ง่ายเหมือนกัน ง่ายกว่าการตัดอีกนะคะ เพราะรากที่อยู่ระดับหน้าดินทำให้ถอนได้ง่าย แต่บางครั้งจะติดต้นอื่นที่เราไม่ต้องการให้เขาออกมาก่อน เช่นต้นที่ยังไม่แข็งแรงพอ ก็อาจจะติดมานะคะ อย่างกรณีต้องใช้มีดแซะรากออกจากกันค่ะ เพราะรากติดกันอยู่นะคะ และถอนต้นที่ต้องการออกมา ต้นหนึ่งยังไม่แข็งแรงพอก็ยังไว้อยู่ที่เดิมค่ะ การปลูกต้นผักกูดใช้พื้นที่ไม่เยอะนะคะ ทำให้เรามีต้นผักสดๆไว้ทาน และเมื่อขยายพันธุ์ได้เยอะแยะมากมาย ก็พัฒนาเป็นพืชเศรษฐกิจของครอบครัวได้นะคะ ปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวได้ตลอดไป ต้นผักกูดใต้ซาเลนนี้ก็อายุประมาณ สี่ห้า ปีได้แล้วค่ะ เมื่อหนึ่งเดือนก่อนย่าย่าก็มาตัดแต่งใบออกหมดเลยทั้งสวนนี้นะคะ ตัดใบออกไปทั้งหมด ตอนนี้เขาก็แตกใบใหม่ขึ้นมาสวยๆเลยค่ะ ต้นผักกูดหากเราตัดแต่งใบใส่ปุ๋ยให้บ้าง ต้นก็จะเจริญเติบโตได้ดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย